ครับท่านผู้ชมครับเทปนี้บ่าวสมบัติจะพาท่านผู้ชมมาดูความคืบหน้า งานทำเขื่อนริมโขง ลานม้าแห่งใหม่ของชาวจังหวัดบึงกาฬเนี่ยนะครับหน้าวัดเหนือหน้าวัดใต้เรานะครับท่านผู้ชม ว่างานไปถึงไหนอย่างไงนะครับนานแล้ว ที่บ่าวสมบัติไม่ได้มาตามให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน อ่ะไปกับบ่าวสมบัติเลยครับท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นมุมข้างล่างตัวเขื่อนนะครับท่านผู้ชมจะเป็น เชิงเขื่อนนะครับ สิ้นสุดตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมมาจากท่าไคร้ก็จะมาสิ้นสุดตรงนี้เลยเขื่อน ริมโขงนะครับ แต่ไปวันข้างหน้าก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีนโยบายยังไงก็คอยติดตามกันนะครับ ขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับท่านผู้ชม ขึ้นมาข้างบนก็มีแต่หินนะครับท่านผู้ชมหิน เต็มไปหมดเลยอยู่บนสันเขื่อนเขาจะลำเลียงลงไปชั้นที่สองนะครับ แต่ช่วงนี้ยังลำเลียงลงไปไม่ได้นะครับเพราะว่าน้ำท่วม ต้องให้รอน้ำลดก่อนนะครับ บ่าวสมบัติคิดว่าคงปีนี้คง มันจะเสร็จไหมล่ะนะครับคงไม่เสร็จหรอกนะครับ อาจจะพฤศจิกาธันวาโน้นน้ำลดเมื่อไหร่นั่นแหละนะครับถึงจะได้ ถึงจะเสร็จนะครับเพราะว่าอีกหน่อยน้ำก็มาอีกก็ทำไม่ได้เหมือนเดิมครับท่านผู้ชมชั้นที่สองนะครับชั้นแรกเขาก็ทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนหน้าฝนจะมา แต่เมื่อกี้ฝนมาก็ท่วมเลยครับท่านผู้ชมขึ้นมาชั้นที่สองเลยนะครับ จำไม่ได้นี่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมชั้นที่สองตรงนี้น้ำขึ้นมาท่วมนะตรงนี้นะนะครับ ขึ้นจากอนุน้ำขึ้นมาจากชั้นนี้ขึ้นมาลงไปก็จะเป็นชั้นที่สองนะครับ น้ำท่วมหมดเลยครับท่านผู้ชม มาเที่ยวนี้ก็ยังเหมือนเดิมยังไม่คืบหน้านะครับงานทำเขื่อนริมโขง ลานม้าแห่งใหม่ของชาวจังหวัดบึงกาฬเนี่ยนะครับพี่น้อง ไม่รู้จะเป็นลานม้าหรือลานอ่าลานอะไรอ่าลานพญานาคนะครับอาจจะเป็นลานพญานาคนะครับ เพื่อให้คนมาท่องเที่ยวกันนะครับ สำหรับชดใช้ค่าเสียหายก็คงต้องมีนะครับท่านผู้ชม พี่น้องชาวสวนเราก็คงไม่ต้องกังวลเขาคงมีชดใช้ให้นะครับ ยัง บนสันเขื่อนก็มีแต่หินนะครับท่านผู้ชมความคืบหน้าก็ยังไม่ได้ดูไม่น่าดูน่าชมอะไรอ่ะแต่ว่าบ่าวสมบัติก็อยากจะตามมางานตรงนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันว่าเออ หลายเดือนมาแล้วมันไปถึงไหนยังไงนะครับมาอีกทีหนึ่งก็ยังไม่ได้ไปไหนครับท่านผู้ชมยังอยู่ที่เก่านะครับ ถามคนทำสะพานก็ยังยังทำไม่ได้นะครับน้ำท่วมว่างี้นะครับ ก็พอเหมาะพอเจาะทั้งตัวเขื่อนตัวสะพานนะครับมันจะมีสะพานเชื่อมไปยังท่าไคร้นะครับถ้าเกิดว่า มาจากท่าไคร้มานี่นะครับก็มาลงมันจะมีที่ลงอยู่นะครับก็ ไป เข้าไป มันจะมีทางแล้วก็เข้าไปตามที่เขาตัดถนนผ่านไปนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เข้าไปในบึงกาฬได้ถ้าไม่อยากจะมาเส้นจาก ลาดยางที่มานาโนนมาอะไรถ้ามาริมโขงก็น่าจะมาได้นะครับ แต่ต้องรอสะพานที่เขากำลังทำให้เสร็จก่อนไม่รู้ว่าเขาจะให้รถวิ่งไหมน่ะรถมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านได้ไหม หรือว่าจะถีบจักรยาน ได้อย่างเดียวก็ต้องรอนโยบายทางราชการเขานะครับท่านผู้ชม ไม่มีอะไรครับท่านผู้ชมเนี่ยข้างล่างก็เป็นรอยคราบน้ำน้ำท่วมเมื่อกี้ครับท่านผู้ชมน้ำโขงขึ้น ก็เลยมีแต่รอยคราบน้ำนะครับยังทำอะไรไม่ได้นะครับท่านผู้ชมยังเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าหินอะไรเขาก็มาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วล่ะนะครับไว้เตรียมไว้เรียงรายตามที่เขาทำไว้ นะครับ ฝั่งมองไกลๆก็จะเป็นน้ำโขงถ้าเสร็จแล้วโอ้ตรงนี้น่าจะสวยมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมน้ำโขงสวย ฝั่งทางโน้นก็ประเทศลาวนะครับไม่ใกล้ไม่ไกลเท่าไหร่ ก็เห็น ฝั่งทางโน้นจะได้ชัดกว่าอยู่ที่ หน้าเทศบาลแล้วหน้าเทศบาลก็ไกลเหลือเกินครับท่านผู้ชม เอางาน ก่อสร้าง เขื่อนริมโขงมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ก็ยังไม่ได้ไปไกลเท่าไหนแค่ไหนนะครับท่านผู้ชมยังอยู่เท่าเก่า ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าน้ำท่วมก็งานก็ยังทำไม่ได้นะครับท่านผู้ชมก็เลยยังไม่ได้ไปไหนอยู่ตั้งที่เก่าเหมือนเดิม <laughs> นะครับ หินเรียงรายตาม สันเขื่อนนะครับไว้ลง เอาไว้รอลงเมื่อน้ำลดแล้วก็คงจะลำเลียงลงไปชั้นที่สองนะครับท่านผู้ชม มาอีกทีก็คงจะอีกสองสามเดือนข้างหน้าคงจะมาอีกทีหนึ่งนะครับท่านผู้ชม งานไม่ก้าวหน้านะครับ งานยังอยู่เหมือนเดิมเราก็ถ้างานยังไม่ก้าวหน้าเราก็คงไม่อยากจะติดตามมากมายอะไรเท่าไหร่นะครับ ถ้าก้าวหน้าไปปุ๊บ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 เออก็น่าติดตามนะครับ เขื่อนเขื่อนตัวนี้ก็ทอดยาวมาจากนาโนอ่าทางคล้ายเลยนะครับท่านผู้ชมก็หลายกิโลเหมือนกันนะครับที่มองเห็นไกลๆโน้นนะครับ ทอดยาวมาจากทางโน้นเลยนะครับ ทอดยาวมาไกลพอสมควร อันนี้ก็จะมองไปทางโน้นก็จะเป็นรถแมคโครจอดก็ไม่ได้ทำงานอะไรนะครับ งานไม่ได้ทำตรงนี้ สรุปแล้วนะครับ ก็ยังไม่ไปไหน ยังไม่มีความคืบหน้านะครับสำหรับงานเขื่อนริมโขง นาวัตต้าของเรานะครับท่านผู้ชม ยังอยู่เหมือนเดิมปัญหาก็เนื่องมาจากคงจะเป็นน้ำท่วมน้ำอะไรเนี่ยนะครับท่านผู้ชม เลยทำงานกันไม่ได้นะครับพี่น้อง ครับคลิปนี้คงเอาไว้แค่นี้นะครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวสมบัติด้วยนะครับพี่น้องครับ เอาไว้พบกันคลิปหน้าครับ